ล่าสุด กลุ่มเปราะบาง เตรียมรับเงินเยียวยา สามพัน โอนรวดเดียว ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม นางสาววิลาวัณย์ พญาน้อย รองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางเปิดเผยว่า ตามที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ ให้กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ช่วยเหลือและเยียวยากลุ่มเปราะบาง ที่ได้รับผลกระทบ จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ซึ่งมาตรการดังกล่าวมีผู้ได้รับสิทธิ์ประกอบด้วย เด็กที่ได้รับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ และคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ และมีเงื่อนไขสำคัญคือต้องเป็นผู้ที่ไม่เคยได้รับสิทธิ์การช่วยเหลือเยียวยาจากมาตรการช่วยเหลือเยียวยาของกระทรวงการคลัง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และกระทรวงแรงงาน สำนักงานประกันสังคม โดยผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาเดือนละ หนึ่งพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน พฤษภาคมถึงกรกฎาคมปี หกสาม รวม รวมเป็นเงินจำนวน สามพัน บาทต่อคน ซึ่งจ่ายครั้งเดียวในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม กรมบัญชีกลางได้หารือกับสำนักงานปลัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในสังกัดกระทรวงมหาดไทย เพื่อกำหนดหลักเกณฑ์ แนวทางในการจ่ายเงินเยียวยามาตรการดังกล่าว พร้อมทั้งได้ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลก่อนโอนเงินเข้าบัญชีให้แก่ผู้มีสิทธิ์ โดยจะโอนไปยังบัญชีของผู้มีสิทธิ์ที่เคยได้รับเงินอุดหนุนรายเดือน กรณีผู้มีสิทธิ์ที่เคยรับเงินอุดหนุนเป็นเงินสด กรมบัญชีกลางจะโอนเงินไปยังหน่วยงานเดิมที่เคยจ่ายเงินอุดหนุนรายเดือน เพื่อให้หน่วยงานนั้นนำเงินไปใช้จ่ายให้แก่ผู้มีสิทธิ์ต่อไป โฆษกกรมบัญชีกลางกล่าว ล่าสุด ไขข้อสงสัยถือบัตรคนจนมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง ยี่สิบ กรกฎาคมนี้หรือไม่ หลังจากที่รัฐบาลเตรียมตัวจ่ายเงินเยียวยาโควิด สิบเก้า ให้แก่กลุ่มเปราะบางได้แก่ เด็กที่ได้รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด ผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุ และผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการจำนวน สามพัน บาท วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อย่างไรก็ตามก็ยังมีบางจุดที่ผู้รับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางอาจจะมีข้อสงสัยอยู่โดยเฉพาะเรื่องการรับเงินกับคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ได้รับเงินแล้วจะมีโอกาสได้เงินนี้อีกหรือไม่ ซึ่งวันนี้จะพากันมาไขข้อข้องใจ วันที่ได้รับเงิน ยี่สิบ กรกฎาคมจริงหรือไม่ คนที่จะได้รับเงินในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้คือ คนที่ได้รับเงินเยียวยาผ่านบัญชีธนาคาร ส่วนคนที่รับเงินเยียวยาเป็นเงินสด จะต้องรอรับเงินกับเจ้าหน้าที่ส่วนท้องถิ่นในภายหลัง คนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินหรือไม่ ไม่ได้รับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง หากเป็นคนที่ถือบัตรและได้รับเงินเยียวยาจากบัตรคนจนไปแล้ว เพราะรัฐบาลจะไม่ช่วยเหลือกลุ่มคนซ้ำซ้อนกันเช่น เราไม่ทิ้งกัน เยียวยาเกษตรกร ประกันสังคม ข้าราชการเป็นต้น ได้รับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง หากเป็นคนที่ถือบัตร ยังไม่ได้รับเงินเยียวยาจากบัตรคนจน และเป็นคนที่ได้รับเบี้ยรายเดือนคนพิการเด็กแรกเกิดคนชราเป็นประจำ บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รับเงินช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟฟ้า บัตรคนจน สิบแปด กรกฎาคม ผู้ถือบัตรจะได้รับโอนเงินเข้าบัตรสองรายการ สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลยดังนี้ หนึ่ง ค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน ผู้ได้รับสิทธิ์คือครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์เดือนละ หนึ่งร้อย บาท และลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว โดยเมื่อบิลค่าน้ำมา ผู้ได้สิทธิ์ต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดให้กลับเข้าบัตรในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ซึ่งสามารถนำบัตรคนจนมากดเงินสดใช้ได้เลย สอง ค่าไฟฟ้าไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาท ต่อครัวเรือนต่อเดือน ครัวเรือนที่ได้รับสิทธิ์คือผู้ที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดเดือนละ สองร้อยสามสิบ บาท และได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้ว เมื่อบิลค่าไฟฟ้ามา ต้องสำรองจ่ายเงินสดไปก่อน จากนั้นระบบจะทำการบันทึกข้อมูลและทำการโอนเงินสดกลับเข้าบัตรในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ซึ่งสามารถนำบัตรมาใช้กดเงินสดได้เลย สำหรับผู้พิการผู้สูงอายุรอรับเยียวยากลุ่มเปราะบาง ผู้ถือบัตรคนจนในเดือนกรกฎาคมจะได้รับความช่วยเหลือพิเศษอีกหนึ่งรายการจากโครงการเยียวยาโควิด สิบเก้า กลุ่มเปราะบาง ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.หากเข้าคุณสมบัติดังนี้ เป็นผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ซึ่งไม่เคยได้รับเงินเยียวยามาก่อนจำนวน ห้า ล้านคน และผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และมีบัตรประจำตัวคนพิการซึ่งไม่เคยได้รับเงินเยียวยามาก่อนจำนวน สามแสน คน สำหรับผู้ที่เข้าข่ายโครงการเยียวยากลุ่มเปราะบาง จะได้รับเงินเยียวยา สามพัน บาท ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ ซึ่งเบื้องต้นคาดว่าจะโอนเงินเข้าวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ปี หกสาม สำหรับผู้ที่ต้องการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รอบใหม่นั้นกระทรวงการคลังจะเปิดให้ลงทะเบียนหลังจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า คลี่คลาย เพราะต้องดูช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมรวมถึงงบประมาณที่ได้รับด้วย จำนวนผู้ที่ลงทะเบียนบัตรคนจนได้จะมีจำนวนเท่าไหร่นั้นจะต้องดูหลักเกณฑ์ที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมด้วย ซึ่งเกณฑ์ประเมินในครั้งนี้เปลี่ยนมาใช้การพิจารณารายได้รวมจากครัวเรือนแทนการพิจารณารายได้รายบุคคลเช่นแต่ก่อน นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสคในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังกล่าว ล่าสุด เช็คสิทธิ์บัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ครึ่งเดือนหลังกรกฎาคมได้รับสิทธิ์อะไรกันบ้าง เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคมที่ผ่านมากรมบัญชีกลาง กระทรวงการคลังโอนเงินให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนจำนวน หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านคน ที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือจากโครงการใดๆของภาครัฐ ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า โดยโอนเงินเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money จำนวน สามพัน บาท อย่างไรก็ตามการจ่ายเงินบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม เงินค่าสินค้าจำนวน สองร้อย บาท ค่าโดยสารสาธารณะ ห้าร้อย บาท ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม สี่สิบห้า บาทต่อ สาม เดือน ซึ่งล่าสุดวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ผู้ถือบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ล่าสุดในวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ได้เงินคืนภาษีแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าร้อย บาท เงินพิเศษผู้สูงอายุ ห้าสิบ บาท หรือ หนึ่งร้อย บาท การจ่ายเงินบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจ่ายทุกวันที่ สิบห้า ของทุกเดือน ผู้ถือบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป จะได้รับสิทธิเงินพิเศษผู้สูงอายุรายละ ห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย บาท ผู้สูงอายุที่มีรายได้ สามหมื่น บาท ถึง หนึ่งแสน บาท ได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ ห้าสิบ บาท ส่วนผู้สูงอายุที่มีรายได้ ศูนย์ ถึง สามหมื่น บาทต่อปี ได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ หนึ่งร้อย บาท สำหรับเงินในส่วนนี้สามารถกดออกมาเป็นเงินสดเพื่อนำมาใช้ได้ พร้อมเงินคืนภาษีแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ ผู้ที่เติมเงินเข้าบัตรคนจน แล้วใช้บัตรจ่ายเงินซื้อของในร้านที่เข้าร่วมรายการหรือร้านค้าเอกชนอื่นๆ ที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่ม ผ่านเครื่อง อี ดี ซี ที่มีการเชื่อมต่อระบบ พี โอ เอส ระหว่างวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สามสิบ กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รัฐจะคืนภาษีแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยกตัวอย่างเช่น ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน หนึ่งร้อย บาท คืนแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าบัตรคนจน ห้า บาท ใช้จ่ายผ่านบัตรคนจน หนึ่งพัน บาท คืนแวต ห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าบัตรคนจน ห้าสิบ บาท โดยยอดคืนสูงสุดจะไม่เกิน ห้าร้อย บาทต่อเดือน และเงินจะโอนเข้าบัตรวันที่ สิบห้า ผู้ถือบัตรคนจนสามารถกดออกมาเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ หรือรูดซื้อของตามร้านธงฟ้า และร้านค้าอื่นๆที่ร่วมโครงการได้ วันที่ สิบแปด กรกฎาคม ส่วนลดค่าน้ำประปา หนึ่งร้อย บาท ไม่เกินเดือนละ หนึ่งร้อย บาท ต่อหนึ่งครัวเรือน โดยผู้ถือบัตรคนจนที่จะได้รับสิทธินี้ก็ต่อเมื่อลงทะเบียนรับสิทธิ์กับการประปาในพื้นที่รวมไปถึงใช้น้ำและส่วนลดค่าไฟฟ้าไม่เกิน สองร้อยสามสิบ บาทต่อเดือน และต่อหนึ่งครัวเรือน โดยหลักเกณฑ์จะเหมือนกับค่าน้ำที่ต้องไปลงทะเบียนก่อน และต้องใช้ไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด